เริ่มจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าเมนบอร์ดไหม้ แล้ว ทำยังไงแก้ไขก็ ง่ายๆก็ซื้อเมนบอร์ดมาเปลี่ยนเลย <laughs> ซื้อเมนบอร์ดมาเปลี่ยนเลยตอนนี้ก็ พอเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วก็ยังมีปัญหาอีกว่ามันซักผ้าได้เราก็หลงดีใจ แต่เราไม่ได้ดูว่าตอนซักผ้าเสร็จแล้วมันปั่นแห้งหรือเปล่า ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอาการ แล้ว เราเปลี่ยนเมนบอร์ดเราก็เสียบ จิ๊กซอว์ตามรูปเลยครับเนี่ยเหลืองกับเหลืองขาวกับขาวขาวกับขาวแดงกับแดง แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้ว เครื่องทำงาน เปิดปิดได้ สตาร์ทได้ เครื่องผ้าซักได้นะครับผ้าซักได้ แต่ซักไปแล้วเรามาดูอีกที เครื่องไม่ปั่นแห้ง stop เครื่องไม่ปั่นแห้งก็มีอาการแบบนี้นะครับ กดสตาร์ทไอ้กดเปิด กดสตาร์ทแล้วก็มาดู ตรงนี้ ตรงกลางนี่คือเครื่องปั่นแห้ง อ๋อ พอก่อน เปิดแล้วก็มาเลือกฟังก์ชัน เป็นปั่นหมาดนะครับอันล่างก็คือไฟแดงนี้ พอ กดสตาร์ท ขึ้น BE error เครื่องไม่ทำงาน
ปิดฝาก่อน
นะเครื่องปั่นมา7 นาที แต่ ไม่ทำงาน มันทำงานก็คือ ใบพัดปั่นแห้งใบพัดซักอะหมุนแต่ ใบพัดแต่ถังปั่นแห้งไม่ปั่น คือว่า ต้องทำงานคือถังปั่นแห้งมันต้องหมุนด้วย วิธีแก้นะครับ stop ก่อน stop ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊ก อาจารย์เขาบอกว่าผมก็ไปดูคลิปเข้ามา อันนี้มันเป็นบอร์ดเมนบอร์ดเทียบไง ให้สลับขั้ว ครับ เขาว่าเขาเป็นคาปาไหม เอาสีแดงมาใส่สีเอาสีขาวมาใส่สีแดงเอาสีแดงมาใส่สีขาว แก้ไขง่ายๆแค่นี้เนี่ยลองสตาร์ทใหม่ เปิดเอา เปิด แล้วก็มาเลือกฟังก์ชัน เป็นปั่นแห้งสตาร์ท รอ ประมวลผล แต่เนี่ยเห็นไหม เวลาเครื่องทำงานมันจะหมุนถังซักมันจะหมุนด้วย ไม่ใช่ใบพัดที่มันปั่นแห้งอย่างเดียวไอ้ปั่นซักอย่างเดียวหมุน มันต้องไปด้วยกัน แค่นี้นะครับวิธีแก้คือ สลับขั้วตามคลิปมีให้ดูอันนี้คืออาการของ เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่แล้วเครื่อง ไม่ปั่นแห้ง โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมครับ